ท่านถามว่ากวาดเสร็จแล้วเหรอ แล้วอาจารย์ก็บอกว่ากวาดเสร็จแล้วครับ แต่มันเสร็จจริงๆแหละเสร็จในความว่าสะอาดเนียบเลยตามลานวัดเนี่ย แต่มันเป็นดินนะ ท่านก็เดินไปดูท่านก็ไปเอาไม้กวาดเนี่ยเขาเรียกตาดเนี่ยไม้กวาดด้ามก้านยาวๆด้ามมะพร้าว ท่านก็ไปกวาดใหม่ ทีนี้ท่านกวาดเนี่ยละเอียดกว่าอาจารย์ไปอีกเห็นไหม ไอ้ฝุ่นไอ้เรากวาดไปมันก็เอาใบไม้กวาดออกไปใช่ไหมใบไม้ใบใหญ่ๆแต่ท่านกวาดเนี่ยท่านกวาดเอา ฝุ่นของใบไม้อีกที่มันขาดที่มัน เป็นผงๆเนี่ยค่อยๆกวาดไปอีก อาจารย์นี่แบบอึ้งเลยโหอาจารย์เอางี้แหละแต่เป็นกุศโลบายของท่านไงตอนหลังอาจารย์ถึงได้รู้ แล้วพอมาฉันน้ำร้อน พอมานั่งฉันน้ำร้อนวัดป่าท่านจะมีเวลามานั่งฉันกาแฟกันนะมานั่งฉันน้ำร้อนเนี่ยทีนี้ ท่านก็เลย บอกอาจารย์ว่าที่เราทำเนี่ยเรานึกว่ามันสะอาดแล้ว กิเลสเนี่ย ท่านบอกว่ากิเลสเนี่ย มันมองด้วยตาเนื้อไม่เห็นนะ ไอ้ที่เรามองตาเนื้อเห็นเนี่ยเรายังมองได้แค่นี้ได้แค่นี้เลย เรายังทำได้หยาบๆเลยสิ่งที่เราทำเนี่ยยังหยาบมากเลย แต่เราบอกว่ามาบวชเป็นนักปฏิบัติเป็นนักภาวนาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์พุทธเจ้าลูกศิษย์หลวงปู่มั่น กวาดใบไม้แค่เนี้ยไอ้ที่ตาเนื้อมึงเห็นเนี่ยท่านพูดมึงเลยนะไอ้ที่ตาเนื้อมึงเห็นเนี่ยมึงยังกวาดไม่หมดเลย แล้วกิเลสเนี่ยมันไม่ได้มี ตาให้มึงดูนะว่ามึงมันละเอียดกว่าใบไม้ที่มึงกวาดอีกท่านว่าอย่างนี้นะโอ้โหท่านใส่ยับเลย นั่นแหะคือครูบาอาจารย์เวลาท่านจะเคี่ยวเข็นพระเณร ท่านจะ เอาจริงเอาเป็นเอาจังเอา เป็นเอาตายเลยนะเรื่องปฏิบัติไม่ใช่ธรรมดานะ ที่อาจารย์ถึงพูดตลอดว่า มันมองภาพโดยรวมบางทีสื่อทุกวันเนี้ยบางทีอาจารย์ไปเห็นครับ ตามเขาพูดนะ บวชสบายอะไรพวกเนี้ยนะ มาบวชสบายมาบวช แต่คนพูดก็ไม่เห็นบวชนะ คนพูดก็ไม่บวชไอ้คนพูดว่าบวชสบายน่ะ หรือเขาอาจจะมองไปเห็นที่อื่นว่ามันสบายแบบในความหมายของเขาก็อาจจะมีบ้างนะ อันนี้ก็ไม่ปฏิเสธนะว่าบวชบางที่มันก็สบายเหมือนกันนะเนี่ยมันก็แล้วแต่นะ แต่ว่า ถ้าบวช ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยตาม ข้อวัดปฏิปทาครูบาอาจารย์ บวชเพื่อหวังมรรคผลนิพพานไม่มีสบาย บวชเอาตายเข้าแลก อาจารย์ก็พูดให้ฟังไปเรื่อยเพราะว่า หลักๆก็อยากให้มั่นใจว่า พระพุทธศาสนาหรือ พระเณรที่ยังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สมควรแก่เคารพกราบไหว้ พระโสดาสกิทาคาอนาคาเนี่ย ยังมีนะ จนถึงพระอรหันต์นะ พระอรหันต์ยังมีนะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะอาจารย์จะบอกให้ฟังนะคำว่าความว่า เราจะจินตนาการเราปุถุชนจินตนาการพระอรหันต์ไปยังไงไม่รู้นะแต่บอกได้เลยว่าพระอรหันต์มี ในนี้ก็มี ในเมืองไทยเราเนี่ยมีพระอรหันต์นะ แต่เวลาเราพูดถึงพระอรหันต์พระอริยะเนี่ยปุถุชนเราก็เนี่ยมองว่าเป็นผู้วิเศษ พระอรหันต์ต้องวิเศษพระอรหันต์ต้องแบบอย่างงู้นอย่างนี้ ไอ้พวกเรียนอภิธรรมมาเนี่ยยิ่งหนักเลยที่เถียงกันอยู่ในโซเชียลเนี่ยอาจารย์ไปอ่านนะ พระอรหันต์ต้องพูดเพราะๆพระอรหันต์ต้อง นิสัยดีๆพระอรหันต์ต้องอย่างงู้นอย่างนี้ผิดหมด ต้องอะไรก็ผิดหมดพระอรหันต์ไม่ต้องอะไรกับใครทั้งนั้นน่ะ พระอรหันต์ก็คือพระอรหันต์น่ะไม่อยู่ในวงสมมุติกับใครทั้งนั้นน่ะไอ้ที่มึงพูดมาทั้งหมดน่ะเป็นสมมุติทั้งนั้นน่ะพระอรหันต์มัน ไม่ได้อยู่ในวงสมมุติของใครที่จะมาบอกว่าพระอรหันต์ต้อง แม้แต่ตัวท่านเองที่ บรรลุความเป็นถึงอรหัตผลท่านก็ไม่มีความ เป็นในตรงนั้นแล้วมันเลยไม่ต้องมีคำว่าพระอรหันต์จะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ ปัญหาของนักปฏิบัติเราเนี่ย นักปฏิบัติเนี่ยนะที่เป็นโยมที่ว่าปฏิบัติธรรมที่เป็นนักภาวนาเนี่ย อาจารย์จะบอกให้เลยปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นปัญหาแน่นอนอันนี้ไม่ใช่อาจจะนะเป็นแน่นอน ก็คือการเรียนเยอะ จำเยอะเกินไป เรียนเยอะจำเยอะเกินไปไม่ว่าจะฟังธรรมจากอาจารย์ไหนก็ตามอ่านหนังสือจากอาจารย์ไหนก็ตามจะเป็นนักธรรมตรีโทเอกเป็นมหาโคตรปริญญาไหนก็ตามมึงจะไปเรียน100ปริญญา500จริงๆ ไม่ได้มีความหมายนะถ้าไม่ปฏิบัติ การภาวนาไม่ต้องรู้เยอะนะถ้าอยาก จิตสงบไวนะ อย่ารู้เยอะอย่าไปสับสนเรื่องคำพูดตำราบางคนมาถามอาจารย์เรื่องฌานเรื่องญาณเรื่อง สมาบัติเรื่องโน้นเรื่องนี้โอ้ย เยอะไป ยิ่งเยอะยิ่งไม่ลงภาวนาเนี่ย ยิ่งเยอะยิ่งไม่ลง อันนี้ เผื่อใครอยากเอา สนใจเรื่องภาวนานะอาจารย์ก็เล่าให้ฟังรวมๆ อาจารย์เห็นมาแล้ว เห็นนะตัวเองเนี่ยนะไม่ได้เห็นคนอื่นนะเห็นตัวเองเนี่ย อาจารย์นี่นักอ่านเลยนะนักอ่านนักท่องจำเลยเมื่อก่อน ท่องจำแล้วก็เป็นนักตำหนิด้วย นี่อาจารย์ตัวเองเนี่ยแหละอาจารย์บวชใหม่ๆเนี่ย บวชพระเพราะอาจารย์เคยบวชเณรอยู่กับหลวงปู่ล่าแล้วสึกเณรไปใช่ไหมทีนี้มาบวชพระความที่เรารู้มากไงโอ้กูเคยอยู่กับพระอรหันต์เนี่ยลึกๆลึกๆกูเคยปฏิบัติหลวงปู่ล่ามาหลวงปู่ล่าไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย ทีนี้เราก็มายุคสมัยใหม่แล้วก็ไปบวชพระอาจารย์พนม อันนี้สายใจคอครูบาอาจารย์มันก็ไม่เหมือนกันเนี่ยเราก็แบกตำราแบกทิฏฐิ เห็นอาจารย์ท่านทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็เริ่มไม่ได้ตำหนิปากนะแต่ตำหนิในใจ มองเห็นอาจารย์แบบนี้ จะคือว่าอย่างงู้นอย่างนี้ เห็นพระเณรแล้วตัวเองก็เดินจงกรมไงตัวเองเดินจงกรมตอนกลางวันเนี่ยตัวเองเดินจงกรมนะ แล้วพระเณรมันไม่เดินจงกรมไงหมู่คณะน่ะที่มันบวชด้วยกันนะ มันก็คุยกันมั่งเล่นกันมั่ง ตัวเองเดินจงกรมอยู่นะแต่จิตเนี่ยไปตำหนิเขา โอ้ยบวชมาหาคุยกันงนอย่างนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยนะแถมยังเป็นกรรมเป็นบาปเป็นกรรมด้วย ไอ้ที่เดินจงกรมนี่ก็ไม่ได้อะไรนะมึงก็เดินตำหนิเขาเฉยๆเนี่ยแหละเดินพอที่เขาอ้างว่าแบบไปอ้างเขาว่าตัวเองเป็นคนเดินจงกรมแต่ความจริงไม่มีประโยชน์นะ โอ้ยกว่าอาจารย์จะลงทิฏฐิจะลงเนี่ย ไปอยู่กับอาจารย์อังคารที่ว่าเนี่ย แล้ว คือถ้าภาวนาไม่ลงทิฏฐิก็ไม่ลงเหมือนกันมันอยู่มีอยู่สองอย่างถ้าทิฏฐิลงก่อน ภาวนาก็ลงตามได้ แต่ถ้าภาวนาลงก่อนทิฏฐิ ถ้ามีปัญญา พร้อมได้อยู่ในระดับหนึ่ง ก็ทิฏฐิก็ลงได้นะคำว่าทิฏฐิเนี่ยมันเป็นขวางกั้นการภาวนา ทิฏฐิแปลว่าความเห็น อาจารย์จะพูดถึงเรื่องธรรมะชั้นนี้ให้ฟังสักหน่อย บางคนจะมองภาษาไทยเราถ้าคนบอกว่าคนมีทิฏฐิเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นคนที่รู้ต่อต้านความเห็นนู่นนี่นั่น คำว่าทิฏฐิเนี่ยแม้ว่าเราจะเห็นถูกก็ตาม ความถูกต้องของความคิดเนี่ยมันเป็นทิฏฐิอันหนึ่งยกตัวอย่างว่าอย่างที่อาจารย์บอกแหละเราเดินจงกรมเราทำถูกอยู่แล้ว แต่ว่าเรามีทิฏฐิไง เราเอาความเห็นของเราเนี่ยไปฟาดฟันคนอื่น ไปตำหนิคนอื่น ทั้งหมดทั้งมวลพระพุทธเจ้าถึงได้บอกมรรคแปดเนี่ยเริ่มต้นที่สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิดยาวเลยจะเห็นถูกหรือเห็นผิดเนี่ย ไม่ต้องไปยึดติดหรอก มันเป็นแค่ความเห็น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะครูบาอาจารย์สายกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเราแม้จะเป็นพระครูบาอาจารย์ที่เรายกเป็นครูบาอาจารย์ใหญ่ หรือเป็นพระอรหันต์ในยุคก็ตาม ก็ มีความเห็นที่ไม่ตรงกัน อาจารย์พูดมาเสมอนะว่า พระอรหันต์เนี่ยความเห็นไม่ตรงกันหรอกจำคำอาจารย์ไว้เลยพระอรหันต์เนี่ยไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ต่อให้ใครเป็นพระอรหันต์ก็ตาม พระอรหันต์ไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะไม่ได้รู้ทุกเรื่องด้วย แล้วพระอรหันต์ผิดทำผิดพูดผิดได้ไหม ได้อยู่ผิดในทางโลกเนี่ยได้นะ พระอรหันต์คนองค์นี้ชอบแบบเนี้ยพระอรหันต์บอกโอ้ไม่ชอบ พระอรหันต์องค์นี้บอกอันนี้ดีพระอรหันต์องค์นี้บอกโอ้ทำแบบนี้ไม่ดีพระอรหันต์บอกภาวนาแบบนี้ดีพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งแบบโอ้แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้มันอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วแต่เลย ไปเชียงใหม่นี่แล้วแต่เลยใครมึงอยากขึ้นเครื่องบินไปรถทัวร์ไปมีรถส่วนตัวแล้วแต่เลยพระอรหันต์จะลงไปไม่เหมือนกันแน่นอน นั่นแหละ พอท่านถึงตรงนั้นเป็นครูบาอาจารย์ท่านมาสอนพวกเราเนี่ย เราจะได้สังเกตเห็นว่า ครูบาอาจารย์ถึงแนะนำบอกสอนค่อนข้างที่จะมีความไม่ค่อยเหมือนกันโดย ในพื้นฐานนะแต่ในความละเอียดเข้าไปเนี่ยถึงอริยสัจเนี่ยพระอรหันต์เห็นตรงกันเรื่องอริยสัจนะ เรื่องทางเดินเนี่ยไม่ค่อยตรงกันหรอก องค์นั้นแบบนี้ดีองค์นี้แบบนี้ดีอันนี้ก็แล้วแต่เราเลย แต่ให้จำคำอาจารย์ไว้ว่าถ้าหากว่าจะภาวนาหรือนั่งภาวนานั่งสมาธิอยากให้จิตรวมจิตสงบเนี่ยอย่าไปจำอะไรมาในขณะนั้น อย่าจำชื่อจำเสียงสมาธิชื่ออย่างงุ้นฌานอย่างงุ้นอย่างนี้ ไม่ต้องจำมีถ้าลมหายใจก็ดูแต่ลมไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ใครจิตจะอย่างงุ้นอย่างนี้อันนู้นอันนี้นี่โอ้จำมาซะเยอะแยะ อาจารย์ถ้าวางไม่ได้นะก็ไม่เป็นสมาธินะ อาจารย์อ่านหนังสือนี่เป็นตัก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 เลย แต่พอเป็นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอ่านมาไม่หายสาบสูญ เดี๋ยวมันจะกลับมาเองแล้วนั่นน่ะจะเป็นสัมมาทีนะเป็นสัมมาสมาธิเป็นสัมมาทิฏฐิ